สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายนะจ๊ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเซียนเอ๋อคนเดิมนะจ๊ะช่องของเซียนเอ๋อ วันนี้นะเซียนเอ๋อมากับทุนแปดร้อยบาทนะ จะมาเล่นเกมนี้นะเกชาฟอร์จูนนะจ๊ะ ก็มี เศรษฐีดูไบใช่ป่ะนะ ก็เริ่มต้นที่แปดร้อยบาทเบียดต่ำสุดสองบาทนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง จัดไปเลยที่ไม้สิบลุย ไม่รอช้า เรียบร้อยครับเหมือนเดิมนะไม้แรก ก็ว่าวเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไม้สองก็ว่าวเหมือนเดิมโอ้โห เนี่ย มันทำไมไม่มาหากันเนี่ยฮะ อือหือนะ นิดเดียวโอ้โหอีกแล้วครับ เฮ้ยวืดเยอะไปแล้วนะห้าไม้นะ หมดไปห้าสิบบาทแล้วก็ยังไม่เข้านะ สงสัยเอาอีกแล้ว ต้องทำการซื้อฟีเจอร์นะละฟีเจอร์นะ มาแล้วตัวแรกอะ แล้วคิวจะเข้ายังไงเนี่ยโอ้โห คนละฟากเลยพี่น้อง โอ้ มันยังไงเนี่ยดูดิ โอ้ ไปนู่นเลย ไหนไหนดูดิ อู้แพงจัง นะเอาลงมาสี่บาทดิ จัดไปครับ ไม่รอละ นะ ไม่รู้จะรอทำไมนะ ขอหลายๆตัวหน่อยโอ้โหต้องให้กูน้อยแท้สามแล้วสามแล้ว ขอสักสี่ห้าตัวหน่อยได้ จะได้ free spin เยอะๆหน่อยนะ เออ โอ้โหแม่งเอ้ย ได้แค่แปดเอง ดูมันทำคูณสาม เออ เปลี่ยนแจมๆเออ ขอหน่อยข้าวเออโอ้โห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  นะคูณสิบสองร้อยห้าบาทครับผมเป็นไงโอ้โห ต่อเนื่องครับพี่น้อง เป็นไงแล้ว รอไม่ได้เนี่ยทีเล่นเบ็ดสี่นะ มาซะอย่างนั้นนะครับผมโอ้โหเมกะเมกะ รางวัลเมกะบางนาที่ร้อยห้าสิบบาทนะเหลือหก free spin นะ จะมาไหม ซื้อไปสามร้อยนะไอ้หนู ขอจำแจมหน่อยสิบหน่อยพี่เออข้าว สิบเปลี่ยนเป็นสิบไอ้หนู โอ้โห เหลือสามทีแล้วครับ เฮ้ย เจไม่มา เป็นไงโอ้โหไม่มาเหี้ยว ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้าย เป็นไงเออเปลี่ยนสวยๆเอ้ยโอ้โหจำจริง เอ็งแล้วไอ้น้องขออีกขออีกเคช่องแรก รุดลงมา รุด โอ้โหอะไรวะ แม่รางวัลก้อนโตมาสองรอบนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าแจ่มนะไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย เออ เป็นไง สองร้อยถึงไหมพี่ จะได้เท่าทุนไปเลยที่ซื้อไปเมื่อกี้ เอ้ยซุปเปอร์ครับซุปเปอร์ ระดับซุปเปอร์นะ แม่ระดับพรีเมียมไปสี่ร้อยหกสิบเก้าบาทครับโอ้โห ดอกนี้มันจังเบอร์จริง รวมเท่าไหร่ไม้นี้รวมเท่าไหร่หกร้อยยี่สิบแปดบาทนะซื้อไปสามร้อยกำไรมาสามร้อยนะยี่สิบแปดนะ ยังไงนะเรามีทุนอยู่เท่าไหร่นะเมื่อกี้แปดร้อยเหรอบวกมาสองร้อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูเบ็ดก่อน ว่าจะแพงไหมสี่ร้อยห้าสิบนะไปเลยครับไม่รอช้า อ่ะมีตังค์แล้วหน้าใหญ่นะเห็นไหม <laughs> เออมีตังค์หน่อยนะเป็นเสียนะ ตอนหมดตูดนะไม่คิดนะ ไปขออีกตัวหนึ่งสองตัว เฮ้ย โอ้ได้สี่ตัวอีกแล้ว ให้เยอะๆไม่ได้ไงวะ ดูนะผมเพิ่มเบ็ดขึ้นไปนะ จากสี่เป็นเท่าไหร่นะเป็นหกเหรอ มันจะมาไหมนะน่ะเห็นไหม พอเริ่มเพิ่มตังค์ขึ้นเยอะๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละเนี่ย เออ ขอเจียช่องแรกหน่อยพี่น้องสิบช่องสามก็ได้พี่น้อง โอ้โหแล้วมันจะสลับกันทำไมวะ ดูดิ หมดหมดกู เฮ้ยซื้อแพงนะเว้ย โอ้โหตายแล้ว ขอคิว ขอคิว โอ้โหเศรษฐีดูไบไม่มาฮะ เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยงามๆหน่อยดิ งามๆหน่อยดิโอ้โห ดูเดี๋ยวดูมัน ดูมันทำ ซื้อไปสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ได้มาสามสิบสามบาทนะ เฮ้ย ไม่ใช่นะเนี่ยเอาเดี๋ยวผมลงรถเบียดอีกรอบหนึ่งอะเอาผมไม่ขึ้นนะผมไม่เหมือนคนอื่นนะขึ้นไม่เยอะไปครับ อย่ารอช้า เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะ เกมที่แล้วนะผมมีทุนพันหนึ่งผมหมดเลยโอ้ยเฮ้ยมาสี่ตัวว่ะ ขออีกตัวหนึ่งไอ้หำ ขอหน่อยขอหน่อยโอ้ยอะไรวะ มันทำไมมันไม่ให้ผมเยอะๆหน่อย แม่จะเหนียวไปไหนเศรษฐีดูไบ เฮ้ยเศรษฐีดูไบหน่อยดี โอ้โห สวยครับสิบกับคิวครับ เป็นไงเจเออ มา แจ่มจันโอ้ยคูณหกมาแล้วเนี่ยทีเห็นไหมพอผมซื้อเบ็ดสี่บาทมาเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมโอ้โห อันนี้มันข้าวอะไรเนี่ย เขาเรียกข้าวเลยนะของแขกอะ่ะผมเรียกไม่ถูก นั่นไงเห็นไหม โอ้ยเบ็ดหกบาทนะ ไม่มานะซื้อสี่ร้อยห้าสิบเมื่อกี้นะ ได้มาสามสิบสามบาทนะรอบที่แล้ว เป็นไงรอบนี้ขึ้นไปเลยน้องซุปเปอร์อีกแล้วเห็นไหมจ๊ะ เออนะ ผมคิดว่าถ้ามันซื้อสูงกว่านี้มันคงจะไม่ได้นะ ก็ต้องจัดแบบนี้นะครับสามร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะจ๊ะ เหลืออีกกี่ครั้งเหลืออีกห้าครั้งเหลืออีกห้าครั้ง เฮ้ยที่เหลือเป็นกำไรไอ้ทิศ สวยโอ้โห มาอีก มันจะมีอะไรมาเชื่อมมันตรงนี้ฮะ นั่นไง มันไม่ต่อเนื่องสวยพี่ เออยู่ไหนอะเอไม่มี สิบเอเออหุย แจมจันแจมจันเจโอ้โหนะเปลี่ยนเป็นวายนะครับผม เปลี่ยนเป็นพระพิฆเนศนะโอ้โหคูณสิบสองไปพี่น้องสองร้อยยี่สิบบาท อึ๊บ เนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม พอเล่นสี่บาทแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีนะครับโอ้โหนะ มาสี่รอบนะถ้ารวมๆกันนะเมกะนะ ซุปเปอร์แน่นอนครับจังหวะนี้แน่นอน มาแน่นอนอีแต่มันก้นโตซุปเปอร์นะจ๊ะ ถ้าเพิ่มเบียดต้องเสียตังค์แน่เลยนะผมไม่เพิ่มดีกว่า ไปที่สี่บาทเหมือนเดิมนะจ๊ะ เออเหลืออีกสามทีไปไอ้น้อง สวยโอ้โห ไอ้มันได้อย่างนี้โอ้โหเปลี่ยนเป็นวายพี่น้องสิบมาแล้วจ้า โอ้มันแจ่มจริงขอเอหน่อยจ้ะพี่โอ้มาแน่นอนครับมาแน่นอน ฮึบ โอ้โหมันไม่มา เนี่ยช่องที่สามไม่มานะ แม่เรานึกว่าใสๆแล้ว ครั้งสุดท้ายนะครับ โอ้โหคนสวย จินนี่จ้าจินนี่ <laughs> โอ้จินนี่จ้าเจ้านะจ้า โอ้เจ็ดร้อยสิบแปดบาทนะครับนะกำไรแล้วก็ยังมีเห็นไหมผมผมไม่ขึ้นแล้วอะมาเอาอีกรอบหนึ่ง ที่เบ็ดสี่นะครับซื้อที่สามร้อยบาทนะ นั่นไงโอ้โห ขออีกหน่อยจ้ะ ขอจำๆหน่อยโอ้โหได้กี่ตัวแล้วขอห้าขอห้า ขอสปินสิบได้ไหมโอ้ ให้ยากจังวะ ไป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 โอ้ยกำลังติดลมเลยนะ ขอกำไรกลับบ้านหน่อยนะรอบนี้นะเออ เปลี่ยนสวยๆพี่ เออ ไม่อยากจะพูด มันสวยจริงๆพี่น้อง เป็นไงครับโอ้โห มันกำลังจะสวยอยู่แล้วเนี่ยเจเนี่ยเห็นไหมเจนะมันเต็มหน้าเลยนะเนี่ย สวยสวยเปลี่ยนจำๆดิ เป็นไงโอ้โหเหลือห้าครั้งครับ โอ้ยขอสวยๆหน่อยลูก ข้าวบาเล่นะ สิบช่องสามโอ้โห ไม่มาสวยสวยสวยอย่างนี้สวยเลย ขอเป็นตะเกียงนะอะไรตะเกียงมาช่องสามอ่ะโอ้ไม่ได้ สวยโอ้โห ดอกนี้คิวแจ่มจริงเลยโอ้โห ขอจริงๆหน่อย แจ่มจ้าแจ่มจ้าเคเค มาไหมคูณหกแล้วขอดีๆหน่อยสิบช่องแรก นั่นไงพี่น้อง มันต้องอย่างนี้นะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรพวงมาลัยเหรอ ใช่เปล่า สวยจ้ะพี่น้อง เฮ้ยมาดีเว้ย เออเว้ยสี่บาทนะคุณผู้ชมสี่บาทมาดีนะ ก็ยังมีออกให้เราบ้างนะให้เราแบบ ไม่หัวร้อนนะสวยจ้ะ อะไรจะมาเชื่อมล่ะเนี่ย โอ้ไม่มีตัวเชื่อมนะจ๊ะ คิวไปเฮ้ยขอตะเกียงวิเศษหน่อย ช่องแรก สามร้อยบาทได้มาเท่าไหร่เอา ขาดทุนไปร้อยหนึ่งนะจ๊ะร้อยสองบาท อ่ะยังไม่ไม่ขาดทุนนะ จัดไปอีกนะ จัดไปให้รู้นะจ๊ะ จัดไปให้รู้นะจ๊ะ ขอได้หลายตัวหน่อยเว้ยเฮ้ยโอ้ยมันขี้เหนียวจังวะ สี่ตัวแก ได้ไม่เกินสิบได้ไม่เกินแปดสักทีนะ free spin เนี่ย ไป อย่ารอช้าเดี๋ยวไม่รวยนะจ๊ะ โอ้โหอะไรเอาแล้ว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 สวยสวยสวยโอ้โหล้างกระดานพี่น้อง ล้างกระดานดูสวยดิ คิวช่องสามดิโอ้โห แจ่ม อย่างนี้ถือว่าแจ่มจ้าคูณยี่สิบสี่ ศาสตร์มาพี่ขอไม้นี้ขอมาดีหน่อยเข้ามาโอ้โห อะไรวะ โอ้โหสาคูณหนักนะเมื่อกี้เนี่ย สวย ช่องสามขอเจจ้ะ โอ้โหไม่มาอีกแล้ว ขอแบบต่อเนื่องได้ไหม โอ้โหอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยหมดแล้ว โอ้ตาย เหลือตังค์เท่าไหร่ครับขาดทุนไปสองร้อยนะ เอาไงดี จะวัดเลยไหม ฮะลบไปสองร้อยเอาวัดเลยเลย วัดสายตาประกอบแว่นนะหรือจะเอาเบ็ดสิบให้รู้เรื่องกันไปเลยโอ้ไม่พอครับ เอาเบ็ดหกนี่แหละมา ไป ไหนๆก็มาแล้ววันนี้เสียไม่เสียได้ไม่ได้ไม่เสียไม่ว่ากัน ฮะ ได้ก็ต่อนะ เสียก็เลิกแค่นั้นเอง เรื่องปกตินะ มีได้มีเสียนะครับการเล่นนะครับผม ไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆมาเล่นนะครับต้องมีผู้ปกครองแนะนำนะจ๊ะ สวยสาวสวยจ๋าช่องแรกอืม เคโอ้โห สิบดิจ๊ะโอ้แจ๋ว พี่น้อง ขอคิวดิ ขอคิวแจ่มๆดิโอ้โห สิบเก้าบาทครับผมไม้นี้ สวยๆจ้ะอืมอีกแล้ว อีกแล้วกำลังจะมาแล้วอย่างนี้เดียวพี่ เออ สวยเจ๋เคเออ อะไรอะไรเนี่ยเออคิว เคเคช่องสองหน่อย โอ้ย ตัวคูณเราแล้วนะ เป็นไงเป็นไงทุกพี่ โอ้โหตายแล้วเหลือสองแล้ว สวยขอสิบได้ไหม อะไรก็ได้สิบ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 ล้างกระดานแล้ว เออ ขอดีๆขอดีๆขอดีๆ อืม บิ๊กบง big win ไม่มีโอ้โหคิวไม่มาช่องแรกนะสิบ คนสวยช่องแรกจากคนสวย ตายแล้ว ร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ ก็ทุนแปดร้อยนะ เหลืออยู่สามร้อยห้าสิบ ก็ อืมนะ เอาให้ดูดำรู้แดงกันไป หมดเป็นหมดนะ หมดเป็นหมด ไม่รอละ ไม่รู้จะรอทำไมจะเหลือกลับบ้านทำไมแค่สามร้อยนะ ถ้าหมดก็คือต้องหมดหน้าตักไปเลยนะครับ จัดไป ให้เสีย ไปโอ้ตาย ค่ารถกูเหลือไหมเนาะอย่างนี้เนาะสิบ จำจำหน่อยพี่ โอ้ยอะไรวะ เออ เปลี่ยนสวยๆหน่อยดิคิว โอ้โหช่องสามไม่มาฮะ เอาคิวดีๆหน่อยพี่เลื่อนมาหน่อยเอ้ย เออ ขอซื้ออีกทีนึงขอจากสามร้อยได้ไหม โอ้ยเว้ย เก้าสิบบาทเองพี่ ตีเหนียวไปไหนวะ เอ้ย เออ คิวเออ มันต้องอย่างนี้เลยหำอย่างนี้หน่อยเออ จะหมดแล้วเออ ไปอีกไปอีกมา น้องคุณสวยไม่มา ได้อะไรเนี่ยเหลือเท่าไหร่เนี่ย ร้อยเก้าสิบสี่บาทนะ ซื้อได้ไหมล่ะ ซื้อไม่ได้ดิอย่างเงี้ยเอา ก็ เอาเป็นว่าเกมนี้นะครับก็สำหรับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ยังมีเข้าตัวสวยๆให้ผมนะ ก็ คราวหน้าเดี๋ยวจะมาแก้มือใหม่นะ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับถือว่าไม่ขี้เหร่นะ คราวที่แล้วผมเล่นสาวทำไปก็คว่ำลงไปนะครับก็ เอาเป็นว่าคลิปเกมนี้นะ นะเกอิชาฟอร์จูนเนาะ ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้ ก็ เดี๋ยวผมไปละก็สุดท้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ไว้เกมหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับมาเซียนเอ๋อไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม